สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มาดู การขวาง เหล็กที่พร้อมที่จะ ตีแผ่นเมทัลชีท ป้าดาพูดถูกไหม ไม่ถูกนะคะ เมทัลชีทเนาะเมทัลชีท ใช่ไหมนะคะ ตอนนี้เขาก็ตีด้านหน้านะคะ ตรงที่เป็น slope ลงมานี่ น่าจะตีเสร็จเนาะก็เหลือด้านหลังพวกนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวให้ช่างเขาไปสั่ง เมทัลชีทเนาะเมทัลชีทเรียกเมทัลชีทป้าดาก็อ่านไม่ถูกเด้อ นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มออกทางขวางแล้วเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่ามันมีด้านยาวออกเสร็จหมดแล้วนะคะตอนนี้ก็กำลังออก ด้านขวางเนาะนะคะ โอ้โห เหมือนเขาจะช่วยกันนะคะ อันนี้อีกคนนึงคอยจับนะอันนี้ออกปลายสุดเลยนะ เขาจะยื่นไปประมาณ1 เมตรนะคะ นะ อันนี้ใครออกไม่รู้ แต่ไม่ใช่หัวหน้า เขาก็มีลูกน้องมาหลายคนเหมือนกันนะคะอันนี้ โอ้ถือว่าเสร็จเร็วนะคะป้าดาว่าเนาะถือว่าเสร็จเร็ว วันเดียวนะเนี่ย เมื่อวานแค่ทำเป็นแบบอ้อมๆที่เป็นคานนะล่างคานบน คานบนนิดหน่อยเนาะเมื่อวาน นี่นะคะ โอ้เขาทำอันมุมอันปลายก่อนเนาะช่วงปลายก่อนแล้วก็วัดขึ้นไปนะคะ ให้ได้ระยะของมันเนาะ ฝั่งนี้เขาออกปะ หรือใช้คนเดียว อ๋อกำลังดึงสายมาให้นะคะ ก็ออกอ๋อมันจะมืดแล้วนะคะ เขาเลิก6 โมงนะคะ ช่างทำบ้านที่นี่เขาเลิก6 โมงเย็น มาทำ7 โมงเช้านะคะ เนาะ นี่คนนี้ก็จะขึ้นออกฝั่งนี้แล้วนะคะ น่าจะออกช่วยกันนะคะมันหลายตัวมันยาวนะคะ คนนี้ก็ออกฝั่งนี้ คนนั้นก็ออกฝั่งนั้น แล้วก็ พาดไม้ยาวเลยเห็นไหมคะ สามารถเดินได้ยาวเลยเนาะ มันจะช้าตรงขยับไม้ ไปเป็นทางเดินนะคะ
ขึ้นซื้อเวทอยู่อะ
นี่ก็ ไม่รู้ว่า ใช้กี่ท่อนเนาะ
6 โมงแล้ว
มันเป็นระยะของมัน
ตรงเวลา6 โมงเป๊ะเลย
อันนี้ด้านหน้านี้ ป้าดาคิดว่าเขาออกนะเขาคงไม่ ยังไม่หยุดหรอกมั้งเนาะ เห็นเขาเอาขึ้นไปเยอะเลยนะคะ ออกต่อนะ นี่มาแล้วนะคะ โอ้ต้องเอาสังกะสีมา วางบังบางอย่างไม่ให้มันกระเด็นใส่โอ้ มันสีตัวบ้านอย่างนี้เนาะแล้วมันจะโดนออกไหมเนี่ยป้าดาก็ไม่ลืมไปเลยนะ อย่างเขาออกข้างบนตัวบ้านมันจะหล่นมาใส่ตัวบ้านไหมนะ ลืมดูเลยนะคะมันก็ไม่สวยเลย ป้าดาก็ลืมนะเนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้องพรุ่งนี้ต้องให้ลุงเสือขึ้นปีนดูนะคะว่า ลูกไฟมันหล่นไปโดนสีตู้คอนเทนเนอร์ไหมนะคะหรือไปโดนกระจกเราไหมเนาะเขาไม่ได้บังอะไรเลยเนาะ แต่ถ้าบนหลังคามันก็โอเคอะแต่ถ้าอันนี้แหละไอ้ที่จะ ของขวางเนี่ยน่าจะมีโดนบ้าง เอาแล้วอย่างเขาเอาออกไอ้คานบนตู้คอนเทนเนอร์ อ๋อเขาเห็นเขาเอาผ้าไปวางๆอยู่นะตอนที่เขาจะออกจะเชื่อมเนาะ ป้าดาเห็นเขาเอาผ้าไปบังๆอยู่ไม่ให้มันกระเด็นใส่นะคะ เดี๋ยวก็รู้คงไม่ลายหรอกนะคะนี่ นะคะ จะเสร็จแล้วกี่อันเนี่ย1 2 3 4 5 6นะคะ6แถวด้านหน้านี่6แถว ด้านหลังน่าจะเป็น อันนี้5อันได้6อันนั้น9ได้อะไรอ่ะ5ได้6 9ก็ได้10 <laughs> ไม่รู้ เขาห่างเมตรหนึ่งหรือเปล่าน่าจะห่างเมตรหนึ่งนะ ห่างเมตรหนึ่งจริง ใกล้จะ น่าเอาแค่เสร็จด้านหน้านี่แหละป้าดาวคิดว่าเขาน่าจะหยุดเนาะ เพราะมันจะ6 โมงเย็นแล้วอะป้าดาเห็นพระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้วนะ คือมันส่องด้านข้างไปแล้วเนี่ยนะ ไม่มีฝนนะไม่ครึ้มนะคะวันนี้แต่เมื่อวานนี้ลุงเสือบอกลงเม็ดนะคะ วันนี้ไม่ครึ้ม แต่มีแดดนะมีแดดส่องอยู่ แดดนี่ตอนเย็นๆก็ร้อนนะ เนาะเห็นแดดแบบเปรี้ยงๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเห็นชัดเจนขึ้นเมื่อมุงหลังคานะคะ แล้วก็ดูว่าเขาจะทำคานยังไงเนาะ เลือกสีให้ป้าดาด้วยนะใคร คิดว่าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เราควรใช้หลังคาสีอะไรนะคะใคร ลองลงมาให้ป้าดาดูป้าดาจะเข้าไปดูนะคะพรุ่งนี้นะคะป้าดาจะได้สั่งว่าจะเอาสีอะไรดีนะคะ แต่ป้าดาไม่เอาสีเขียวอย่างเดียวเพราะว่ามันจะเข้ากับต้นไม้นะคะป้าดาไม่อยากให้ได้สีเขียวเนาะ เอาสีน้ำเงินหรือสีแดงหรือสีเหลือง <laughs> สีอะไรดีนะคะสี มันทลิกอะไร อันทลิกเหรอ สีธรรมดานะคะ เมทัลลิกอันทลิก โอ้แป๊บเดียวนะคะออกเร็วมากเลยนะ แป๊บเดียวจะเสร็จแล้วสุดยอด พรุ่งนี้ก็เหลือด้านหลังที่เดียวนะคะเราก็สั่งเมทัลชีทน่าจะมาได้ประมาณเย็นๆเนาะ ดูก่อนนะดูให้ช่างสั่งนะ ช่างบอกว่ารอป้าดาพอดีป้าดานึกขึ้นได้โทรไปหาลุงเสือลุงเสือบอกว่า ก็เลยให้เบอร์ช่างมานะป้าดาก็โทรไปบอกเอา ช่าง สั่งไอ้หลังคาหรือยัง ช่างบอกต้องรอก่อนบอกรอพี่ก่อนนะ ไม่รู้ใครพี่ใครน้องนะ <laughs> แต่เราก็แทนตัวเราพี่เพราะเราคิดว่าตัวเราแก่นะเราก็จะเรียกว่าพี่อะไรอย่างตรงนี้เนาะ โอ้โหนะคะ มือกล้องเรานี่ควงแบบว่าหมุนติ้วเลยนะคะโอ้โห อันนี้อยู่กลางต้น <laughs> มะยงชิดแกเลยนะป้าดาก็บอกว่าให้ตัดข้างบนออกแกก็ไม่ตัดนะ แกบอกว่าไม่ถึงหรอกไม่ถึงหรอกที่ไหนได้นะคะ โอ้อ๋ออันนี้เขาทานะคะ ไอ้ที่เขาออกเชื่อมติดไว้คราวที่แล้วมันเป็นสีดำๆใช่ไหมคะเขามาทำความสะอาดเสร็จแล้วเขาก็เอาสีมาทานะคะเขาไม่ได้พ่นนะเอาสีมาทา เพราะว่าให้มันดูสะอาดขึ้นเนาะ นะคะเขาก็ทำทุกจุดเหมือนกันนะ ความสะอาดเขาดูทุกจุดเลยนะคะ ผู้หญิงเขาก็จะทำจุดที่แบบว่าไม่ได้ออกได้เชื่อมเขาก็จะมาทำตรงนี้นะคะ ใครทำงานทิ้งไว้เขาก็จะไปคอยดูว่าอันไหนไม่เรียบร้อยอันไหนเรียบร้อยนะคะ นี่มาแล้วนะ อ่ะโยนไม่รู้โยนอะไรไปให้ข้างบนอ่ะโยนแล้ว อันนี้เขาก็จะมาไอ้นี่แล้วนะคะจะเป็นรูปภาพเนาะลุงเสือก็ ไม่ได้ถ่ายตอนเขาทำเนาะ ถ่ายเป็นรูปภาพว่าเขาขัดนะอะไรเงี้ยแล้วก็ถ่ายมาให้ป้าดาดูนะคะ อ่ะนี่ไปไหนเอ่ย ถ่ายอะไร โอ้ยถ่ายแต่ ป๊อปอายนี่แหละอ้าวมีกบด้วยนะกบชมพูนะคะทาสีเองนะคะ ที่จริงเป็นสีแดงไปทาเขาสีชมพู โอ้ยถ่ายป๊อปอายแล้วนะ ป๊อปอายชื่อเขานะ ป๊อปอายเป็นมนุษย์กบนะคะ <laughs> ลุงเสือมาตั้งไว้ให้เฝ้าบ้านเขาบอกเอามาเฝ้าบ้านนะเป็นทหารเฝ้าบ้าน นี่น่าจะเสร็จแล้วนะอันนี้ก็เป็นรูปภาพแล้วนะ นี่ก็เป็นรูปภาพเนาะ นะลุงเสือก็เริ่มถ่ายให้ชมมืดแล้วนะเห็นไหมคะ ฟ้าครึ้มแล้วเนาะ ก็เหลือด้านหลังนะคะด้านหน้านี้ก็วางลายเส้นขวางเสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่นะ โอ้โห มองให้เราเห็นภาพเต็มๆด้วยนะคะ อันนี้คือ แฟนเจ้าของแฟนนายช่างนะคะ มาทำความสะอาดแล้วก็ทานะคะ ทาเพื่อไม่ให้ ไอ้ที่มันเป็นสีดำๆมันก็จะได้หายไปเนาะ นะคะ เขามาทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะป้าดาว่าโอเคนะ เนาะ นี่นะคะ ทาให้เรียบร้อยเลยเนาะ ที่เขาออกเชื่อมติดนะคะ เพื่อไม่ให้ตู้คอนเทนเนอร์ขยับเขยื้อนนะคะ